แล้ว
<laughs> มันบ่สุก
มันบ่สุกเพิ่นสิต้มใหม่บ่เฮ้ย
แม่
ตัวสิต้มใหม่สิไลสิต้มใหม่ครับนี่ มันบ่สุกอ้ายเอ้ยว่าซั่น
ภาพยันอายะไก่มีชุบ
แกบ่สุก
ข้าวยันอาอยากเข้าเด้
ตู้นั่นตู้น่ะเฮาย่านตู้น่ะอยากเข้า อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วครับ นั่งตักเพิ่นนั่งตักมาอีกอยู่เนาะ หนองเนาะ
เจ้ากินให้อิ่มก่อนล่ะ
อิ่มแล้วเฮาก็อิ่มแล้ว เฮากินเป็นหมู่สิไลซื่อ เฮาอิ่มแล้วนะเฮากินบัก นะครับ สัวไก่ครับแบบบ้านๆ พาผู้สาวมาซื้อเครื่อง อยู่นี่นะของขายเราหลายหลายเด้อทุกคนเลย วันหยุดเราก็บ่หยุด อันนั้นไหมล่ะพี่ พี่สิเอาหยัง เอ้ามาเจอผู้สาวอีกแล้วเจอคนงามอีกแล้ว เอาเพียงพักเพิกยัง
จ้ะ
นี่สิไปต้มบ่
สิคั่ว
ขัวใส่ยัง
คั่วสิหัวซักเซอ สิหัวซักเซอ
ขัวใส่ยังก็ภาษาผู้ไทยนะ
หัวซักเซอ
หัวซักเสือแต่หัวสิงไข่เด้อทุกคนเด้อหัวซักเสือน่ะ ขัวใส่หัวสิงไข่ว่าซั่น เอาแต่อันนี้บ่แนวอื่นจะมีเบิดแล้วบ่
จัก
เอา แม่ค้าก็งามบ่หยอกเด้อทุกคนเอ้ย ไปอยากมาอุดหนุนเราก็มาอุดหนุนได้เด้อนี่ ตลาดบ้านดงเด้อทุกคนเด้อ ร้านเราก็ร้านบักใหญ่เลย ร้านคนลาวเฮาแต่ไปทางนั้นก็เป็นร้านร้านเวียดเนาะ ทางถ้าเฮาไปทางนั้นก็เป็นไปชายแดนไปเวียดนามทุกคน ถ้ากลับทางหลังก็ไปสะหวันนะเขตออกคำมวนได้ออกลาวใต้ได้ ได้ไก่ตัวเดียวครับเมื่ออัดลาดเลยป่านนี้เอ้ามันยังก็หัวโขกประตูนั่นน่ะ ตัวก็ได้เนาะ
<laughs>
เมื่อละครับเมื่อแหละได้ไก่ตัวหนึ่งเมื่อละยิ้มไปเปื่อยแล้ว อันนี้นะเฮากินกินจักเทื่อละไก่เทื่อนึงเนาะ
ชามเดียว
ไก่ตัวนี้เทื่อเดียว
ฮะ
เทื่อไก่ตัวนี้นะเทื่อเดียว กินเพื่อนสมศรี
ชามชามเธอนี่ อยู่เหือนค่ำฮันเน่
เพื่อนคำกับตัวนี้อยู่บ่
แม่น
ตัวอ่อนนี่
โดย
เออแมน นั่นกลุ่มโตเขาจำผิด
อืม
อืมเขาจำผิดเขาจำผิดไปไปสัตว์ ตัวก็ว่าตกใจง่ายแต่เขาถามตัวเนี่ย
ตกใจแล้วเนาะมาแบบบ่ให้ซุ่มให้เชียร์ มาแล้วยืนจึกเออ
เพิ่นตกใจครับตกใจน้องมาเอาคาครับ คาแถวนี้กำลังปลูกไว้จักดอก
ปลุกแต่โดดแล้วตัวยังบ่ออกอยู่
หิวข้าวแห้งได้ทุกคนเลยเพิ่นหิวข้าวแห้งได้สิไลนี่ หิวจัดก็เลยมาต้มไก่ ออกจากวัดกลับไปแวะซื้อ ไก่มาต้ม อากาศนี่หนาวยังบ่ทันแล้วอยู่เด้อยังหนาวหนาวเด้อทุกคนเด้อหนาวแห้งอีหลี ตอนแรกเฮาน่ะคิดว่า สิบ่อยากเอาเสื้อกันหนาวมาพุ่นแหละ แต่ว่าตอนนี้น่ะ คิดถึกแล้วเอามาตัวหนึ่ง ใส่เสื้อกันหนาวตัวเดียวนี่สิบมื้อแล้ว หนาวแห้ง
คอยเว้าแล้วว่าสิไหลบ่อ้ายเด้อหนาวเด้อ
ก็เฮาบอกแล้วเด้มาไอ้เอ้ยหนาวเด้อ
อืม ต้มไก่นี่ขาดบ่ได้อย่างเดียวคือรสดีนี่บ่มีขาดจักเทื่อเลย รสดีนี่เนาะ กับแป้งนัว มาแล้วครับมาแต่เก็บผัก ผักทุกอย่างนี่น้องสิเอาอยู่ในในหัวในเฮือนในซ่านเลยเพราะว่าน้องปลูกไว้ เทิงผักบัวเทิงผักสมลม สมลมได้เอ่อบ่ทันได้ กำลังว่าสิได้สมลมมากำหนึ่งกำลังสิว่า ได้อยู่ใบสมลมนะ เสียใบสมลมโตนะ โอ้อันนี้แถวบ้านเฮาเอิ้นสมลมแต่แถวนี้ก็สิสมลมคือกันนั่นแหละเนาะ
ชมรมคือกัน
เด้อห้า
ฮะเสือห้าแซ่บต้มมัน ต้มเสือห้า อยู่บ้านอีได้ผักหอมกับมันเยอะแก่แล้วดิ
โอ้ผักหอมกับหวานเอาเนาะ ขัวใส่ไข่เนาะคือสิคักเนาะ
แม่
หนาวหนาวเด้อทุกคนเอ้ยเฮาบ่ได้เว้าเอาเด้อเด้อบางคนบ่สิว่าตัวเอาคลิปเก่ามาลงบ่เพิ่นว่าตัวเอาคลิปหนาวๆมาลงแหละตัวบอกว่าเป็นคลิปใหม่บ่มันบ่แม่นเด้อันนี้คลิปใหม่เด้อทุกคนเด้อ
หนาว
มันหนาวเสยเลยมันสิ หนาวแบบอย่างคักนะ
ผ่านห้าเชื่อหนังแซ่
หนาวแบบหนาวเย็นนะหนาวบ่เป็นตาอยู่นะ
นั่นแม่บอก เขาถามว่าเอาคลิปลงนะ
ล้างกระโตกใหม่ว่าจั่งซั้น อากาศหนาวครับเห็นน้ำก็พอสิบ่อยากอาบพู้นแหละ เย็นแรง แถวนี้น่ะ เพิ่นสิเอิ้นซุปไก่เดะครับแต่บ้านเราก็เอิ้นซั่ว
ลาวเว้าซว่าไก่แม่น
อืม
ค่อยแล้วว่าต้มชุบเอาซว่าไก่ไทยกับผู้ห้องซ่าก็ได้
ต้มซุป อืม
อิงตาม ซว่าไก่คือเดียวได้
อืม บ้านเราถ้าต้มซุปก็เป็นอีกแบบหนึ่งเดะบัดนี้
บอก
แม่น ต้มซุปก็คือต้มซดน้ำซุปมันซื่อๆจั่งซี้นะ
แบบต้มจืดต้มยังอ่ะอันนั้นต้มอันนั้นนะ
อืม แม่นน้ำซุปน้ำหยังไป อันนี้คือภาษาผู้ไทยครับ
อันนั้นก็ห้องน้ำชุบคือกันคือจะเว้านะอันชุบก้อยแบบว่าเฮาอัน โหป่าโหยังเฮาเฮ็ดก้อยแล้วบัดนั้นแหละเฮามาต้มต้มแล้วบัดนั้นแหละเฮาไปเฮ็ดน้ำสดนะห้องน้ำสด
เอิ้นน้ำซุป
น้ำซุปน้ำสุด
โอ้เนาะเอิ้นก็ต่างกันอยู่ครับน้องใส่ใบแบบโบราณเดะใบบักส้มลมนะ บ้านเราเอิ้นใบส้มลมแต่ว่าอ่า แถวภาษาภาคกลางเนี่ยบ่จักว่าเขาเอิ้นใบหยังเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับ
มาเอาผ้าไหม
นี่ครับไก่
โอ้มะนาวสิแลเต็มกระตูเลยตัวมีสบายสิแลบ่
สีกไก่ซั่ว
อืม
ไก่แถวนี้เนี่ยเป็นเฮาก็บ่จักว่าไก่หยังเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าหั้นเนื้อมันสินิ่มนิ่มอีหลีเด้อเนื้อนิ่มๆเด้อทุกคนเด้อ
ไก่ล่า
น่าสิเป็นไก่บ้านเนาะไก่ลาดเนาะ ครับน้องกำลังจัดการแหละเฮาก็สิลบจักหน่อยละ เบิ่งนี่ครับ สีกไก่เพื่อสิแล้ว
<laughs> มันบ่สุก
มันบ่สุกเพิ่นสิ ต้มใหม่บ่เฮ้ย
แม่
ตัวสิต้มใหม่สิไล่สิต้มใหม่ครับนี่ มันบ่สุกอ้ายเอ้ยว่าซั่น
ภาพยันอายะไก่มีชุบ
ไก่บ่สุก
ข้าวยันอาอยากเข้าเด้
ตู้นั่นตู้น่ะเฮาย้านตู้น่ะอยากเข้า
บ่หากินนะ
เฮาเห็นตัวจมอยู่พุ่มพุ่มอยู่
เขาปั้นแล้วแต่เช้านี่
ผ้าดอกโฮมันลูกผ้าไอ้ปกปก ผ้าทูผ้าเป็นกระเบื้อง
ไก่เหลืองครับทุกคน
เอ้าแล้วแก
เออเออปาดนั่นนั่น
อืม
เชื่อแล้วเขาโคลูก
แสดงว่ายังบ่ทันพอ
น้ำปลาเชื่อ
ถ้าถ้าบ่มีเสียงตอบรับเนี่ยแสดงว่าบ่ทันได้ถูกใจเพิ่น สั่วไก่ทุกคนเลย สั่วไก่ เนื้ออ่อน
บ่เด้อเชื้อราเข็มเด้อน้ำปลาก็เข็มอยู่แล้วเด้อเด้อ
โอ้ข้าวคั่วพริกผงข้าวคั่วพริกผงเนาะ
แม่
อืม น้องกำลังปรุง
เอาบ่ใช่ บ่ใช่พริกพงบ่แซ่บ
น้องกำลังปรุงครับบวงกับมะคักแท้ บวงกับบวงข้อหัก
แล้วเขาดึงออกก็ได้ บ่ได้ดึงเลยมันก็เป็นอย่างนั้น
โอ้ มันเป็นแบบ
มันมันมีแนวล็อกนี่บง้
โอ เขานึกว่ามันหักนั่นน่ะ
อ้าวพอที่ไหนบงจักตอนนั้นเราทิ่มเลยอันหนึ่งเลยคอยว่าคือทิ่มบงอ้าวก็ทิ่มแล้วบงหักเลยว่ะเออ
เออ เออเขากับว่าบวงหักคือกันนะ
บ่แม่นมันมีแนวล็อกให้ที่ไหนดึงเอาเบิ่งก็ดึงกันก็ชื่อแล้วแหละ
โอ้มันเป็นบวงอยู่ในกระตุกมาม่า
อันนี้น่ะกระตุกตัวนั้นเด้น่ะเห็นบอลกระปุกเขาโค้ใช่ไหม้
โอ
มันมากับกับตัวนั่นแหละ
ยังบ่ทันพอใจ แม่นแหละ
บ่ได้ยันเข็มได้ที่ใด
ยังบ่ทันนัว
ยังไม่กิน
มันยังไม่ทันเปื่อยหรือเออมันเปื่อย มันเยอะเข้มได้แบบนั้นนะมันไม่ทันกลืนเลย
บัดสิซ้ำเพิ่นไปแกล้งนะผิดสูตรแล้วอ้ายเอ้ยว่าซั่นว่าผิดสูตรอีกว่าซั่น
เอาตักชุบให้ เนี่ยเอาถ้วยเติม เห็นละถ้วยนะข้างเอาไปล่างเอาถ้วยดินนะตัว
สัวไก่ครับน้องกำลังประมวลผลอยู่
โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ไม่ได้
ฮะ
อืมหาถ้วยอยู่ว่าซั่น
ช่วยได้อยู่
เน้นเอาถ้วยนั่นแหละ
จะได้ก็
จะชิมมึงอะ
อืม
เอาชิมเบิ้งบัดนี้เปื่อยแล้ว
บ่ทันเปื่อยหมายถึงว่าเอาเกลือลงบ่ทันเปื่อยว่าซั่น
แม่นยังเผ็ดมันตื่มมาตื่ม แซ่บ แซ่บคือเก่า
บ่ถูกใจ <laughs> แสดงว่ายังบ่ถูกใจได้นี่ ไปปรุงเอาในถ้วยเอาอีกเด้อเฮ้ยแต่บ่ถูกใจก็ได้ ซีไลน่ะย้านบ่อิ่มครับซีไลก็เลยเอาถ้วยเติบคือเก่า ถ้วยเติบถ้วยใหญ่คือเก่า อืมสิเบิดอยู่ติลูกพี่มาตักหลายแท้ สั่วไก่ครับแต่ว่าแถวนี้น่ะ สิบ่ใส่ผักแพรวมันคิวแม่นบ่
บ่มักคือกันแต่ว่าผู้ใดเป็นพยาธิมังวินโฮละกินแล้วมันคงจะ
อืม
กินได้มักคือกัน
แต่ถ้าบ้านเฮาสิใส่ผักแพรวแต่แถวนี้นั่นมักคือกันแต่วินหัวแล้วมันกินบ่ได้เนาะ
ได้บ่ได้ โอ้ใส่อันสุกไก่ใส่ผักแผ่วแซ่บอันว่าข้าวจี่ปาเต้ก็ถ้าบ่มีผักแผ่วบ่แซ่บนะจะว่าไหนได้ ข้าวจี่ปาเต้นี่เขาใส่ผักแผ่วแผ่วนำแซ่บ
แม่น ปาเต้น่ะบ่ อืมมาแล้วครับกินข้าวนำกันเด้อปาเต้ก็ต้องมีผักแพรวไข่ลูกก็ต้องมีผักแพรว
ข้าวจี่ปาเต้ของเวทนั่นก็ใส่ แม่นจึงแซ่บ
อืม
บ่มีก็บ่แซ่บ มอมตัวจะกินน้ำเอ้ยสุกไก่อะ เอามีเยอะเอาสองก้านละพอ
อืมบ่อยากว่าซั่น
กินแล้วได้กินลาบหมูน้องค่อย
มาแล้วครับ เบิ่งเขาสิล้างอยู่นี่ดอก
เอาอยู่นี่บ่
เออแต่บ่ต้องเอาไปดอกมันยาก
ยากยังบ่ได้ยาก
มันยาก
บ่
เพิ่นสิเอาอันนั้นเพิ่นสิเอาน้ำไปให้ล้างมือเฮาว่าล้างอยู่นี่ดอกว่ะมาแล้วครับเห็นแต่ผ้าขาวนี่แหละมหาสิไลนี่กินแต่ผ้าขาว
เอาแจวเอาเขาอ้ายแหละอ้ายน่ะจ้ำแจว
อืมผักก็เต็มกระด้งเลยนะครับแซ่บๆกินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้ออากาศหนาวๆนี่สดซุปไก่ว่าซั่นสั่วไก่ซุปไก่ก็ประมาณนั้นแหละ
มันไปหลายบอนแถวบ้านนอกนี่เขาออกหาเอ็ดเวกเอานั่นเขาฮู้จักแล้วเขาเป็นเว้าเด้อ
คุยกันเรื่องหนาวครับหนาวบ่แล้วหนาวบ่เซาหนาวบ่ทั่วหนาวสิไลน่ะสิไปตุ่มผ้าห่มนอนแล้วนั่นบ่ตุ่มผ้าห่มนอนแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ตุ้มผ้าห่มนอน
เมื่อวานนอนแต่แต่จักโมง
เก้าโมงสิบโมงกะตื่นมาก็โทรหาอ้ายหั้น
อืมเก้าโมงนอนชั่วโมงหนึ่งพักผ่อนสิเมื่อป้าน้องล่ะครับเฮาก็สิเข้าไปบ้านพักนิดนึงแล้วก็สิออกไปบ้านอาดอนครับเพราะว่าสิเอาของไปให้เขาเจ้าครับเพราะว่าโทรบอกน้องแล้วว่าสิเอาเขาไปมื้อนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
โดย
เมื่อป้าก่อนเด้อ
โดย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อป้าก่อนครับทุกคนครับเป็นจังไดบัดนี้ถูกใจตัวหรือยังแซ่บแล้วบ่แซ่บและว่างหันน่ะเพิ่นเติมเกลือเติมแป้งนัวเข้าไปอีกถูกใจแล้วบัดนี้แซ่บคือเก่าครับกินข้าวน้ำกันกัน
เออเอิ้นเอิ้นเอฟซี
ทุกคนเด้อมา
มากินข้าวนำกันแหละ
สิไล่บ่เอิ้นไผแล้วที่แล้วกินก่อนแหละหิวแล้วว่าซั่น
อ๋อ
ครับสัวไก่ครับแล้วก็อันนี้ครับ
เดี๋ยวมาคิด
เอาผักมาในหน้าลูกพี่
เออ
พักบ่
เออ
สี
นั่นแหละผักวูกระมังผักครับผักเจ้านี่กินแหละมันแจบใจเด้อทุกคนเด้อกินแหละอ่า
ปีนขึ้นเหอะอ้ายเนาะ
ผักชี
แน่พุ่นน่ะ
ผักสีเห็นบ่เห็นอยู่บ่
อืม กินแหละมันมันแจบใจนะบ่มีสารพิษนะก็คือหมองน้องไปเก็บนี่แหละหมองเฮาไปถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละทุกคนเลย
นั่น
ผักปลูกเองใส่แต่ปุ๋ยธรรมชาติใส่แต่ขี้งัวเนาะ
บ่ได้บ่ได้ใส่เลยเดี๋ยวนี้เด้
ขี้งัวก็บ่ได้ใส่
อันนั้นเด้
แสดงว่า เอาฝุ่น
ขอกหมูอยู่หั่นเด้
โอ้เป็นคอกหมูเก่า
บ่ได้ใส่เลย
ก็เลยได้ผักแบบอย่างงามเลยผู้ทางกินครับไก่เนี่ยเพิ่นมักแบบนี้ว่าซั่นไก่เหลืองมันจังแซ่บว่าซั่นเคยกินอยู่บ้านไอ้ไอ้สมศรีเนาะน้องเนาะ
งามเชย
อืม
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วครับนั่งตักเพิ่นนั่งตักมาอีกอยู่เนาะน้องเนาะ
เจ้ากินให้อิ่มก่อนล่ะ
อิ่มแล้วเฮาก็อิ่มแล้วเฮากินเป็นหมู่สิได้ซื่อเฮาอิ่มแล้วนะเฮากินผักนะครับสั่วไก่ครับแบบบ้านๆอิ่มแล้ว
ติบน่ะนั่นน่ะหมดแล้วเข้าในติบ
อืมกำลังเห็นแดด
อืมเธอหน่อยหนึ่ง
อันนี้นะครับแซ่บนะทุกคนผักนะเพราะว่าผักปลอดสารพิษเนาะกินแล้วมันหวานสำหรับคนมากินผักนะโอ้มากินผักอยู่แถวลาวเนาะสำหรับเพิ่นปลูกเองนะปลูกขายมันก็สิใส่คือกันอยู่บ่เนาะปุ๋ยบ่ใส่เนาะ
บ่ใส่พุ่น
แถวนี้ธรรมชาติ
ขี้ไก่ขี้แว่ขี้งู
อืม ขี้ไก่ขี้แบะขี้งัวครับ
คอก
มุกดาวันน่ะอยู่ทางในบุญครับหนาวแห้งตุ่มบ่ห่ม แดดออกไข่อยู่สั่นแดดบ่ออกนะโอ้เว้นแล้วมื้อนี้หนาวครับ
หนาวคันเว้าพื้นฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีคันเว้าพื้นหนาวก็หนาวอีหลีนั่นคนบ่สบายเป็นอากาศ
เขาว่าพื้นหนาวกะแป้นกะจนเย็น
จนเย็น
เขาว่าพื้นร้อนกะ
จนอยู่ก็บ่ได้นี่อยู่ในตาราง
จนอยู่ก็บ่ได้เนาะ อืม
โหดอีหลีแต่มันสิเป็นแนวใดในปีนี้จักสิท่วมจักสิแล้งแล้วปีนี้หมากไม้ก็หลายหมากลำไยปีมาละลำไยเป็นนี่เขาจะว่าว่าเกือบคูปีเลยได้น้ำท่วมเลยลำไยนี่เป็นลายนี่สังเกตเบิ่งตามแต่ละปี
ถ้าลำไยเป็นหลายน่ะน้ำท่วมบ่
แม่น
มันน้ำมันหลายมันบ่น้ำดีเนาะอืม
แต่ละปีคันว่ามักลำไยเป็นนะแต่ช่วงที่ไรอย่างน้อยนี่ก็มักลำมักลำไยเป็นนั่นแหละ
อืม
ท่วมว่าจนว่าเกินตัวนี้ยังได้สบายอย่างว่าตู้เย็นนั่นไหลเลยตู้นี่น้ำท่วมมาเลยได้ตู้ผู้พังนั่นบ่ดังนั่นแหละ
หลายปีเติบเลยได้แม่นบ่
สี่ปีห้าปีนี่แหละ
สี่ปีแล้วครับ
บ่ได้ท่วม
เก็บแล้วครับผมเก็บแล้วคุยกันกับแม่สิไลเนาะเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมท่วมเทื่อนึงน่ะท่วมท่วมปีหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อพุ่นนะแถวนี้
ปีนั้นท่วมสามเธอสี่เธอดับหมดเลยข้าวหน้าจะบ่มีข้าวปลูกไปขอน้ำพี่น้องอยู่เสทโมกแหละข้าวปลูก
อืมเขาตายเบิดเนาะ
แม่นท่วมสามเธอสี่เธอคันท่าท่วมเธอหนึ่งอะพอได้อยู่ข้าวปลูก
คือสิคือสิคักเนาะช่วงนั้นเนาะแบบคือสิทุกข์ยากคักเนาะไผก็ได้เนาะเขาตายเบิดแล้วเนาะ
ท่วมหมดสามสี่เธอตาย แม่น ตายหมดแล้วซื้อข้าวปีนั้นหมดสิบเอ็ดล้าน
อืม อืมอืมอืม
ซื้อกินข้าวเป็นชอบเป็นชอบหมดสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้านช่วงนั้นชอบสามแสนได้สามแสนสาวสามแสนสามสิบคันมาตกปีนี้ยันสาวล้านก็บ่พอ
อืม อืม
เจ็ดหกแสนป่ายเลยดิเจ็ดแสนเจ็ดแสนหกแสนเจ็ดหกแสนแปดสามเจ็ดแสนนั่นแหละ
อืมอืมอืม ซ้ำเจ็ดแสนพู้นแหละเดี๋ยวนี้นะก็ไคแน่คือมันทิ้งช่วงมันบ่ได้ท่วมมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่น
ก็ยังไคอยู่ก็ยังพอได้อยู่พอได้กินครับอันนั้นก็อิ่มแล้วครับก็ไปยืนเฮ็ดให้แขวห่างอีกหน่อยหนึ่งว่าซั่น
แม่นจิ้มแต่แค่วละห่างออกห่างออก
สิเฮ็ดให้แขวห่างอีกหน่อยหนึ่งก็พอแล้วว่าซั่นเอาแบบรถสิบล้อแล่นเข้าไปได้เลยบ่เฮ้ย <laughs>
มอมลงเปิดน้ำเฮ้ยเนี่ยมอม เปิดน้ำไว้ไม่ได้หาน้ำเยอะใส่ไปลูกไป
อ้าวตัวนี้คืออยู่ไกลหมู่แท้ตัวนี้ เออ เบิ่งครับมาน่ะมาถากินข้าวต้มมุกดาวันต้มข้าวให้กินซ้ำไผซ้ำมันบ่มุกดาวัน
เฮ้ยลูกมันก่อนกินไง
โอ้ให้ลูกกินก่อน เฮ้อลูกกินก่อนหมายถึงว่าให้ลูกกินก่อนว่าซั่นเบิ่งแน่ครับแต่ที่ต้นเบิ่งแน่ฮะยืนกระดิกหางดอกแดกดอกแดกเห็นแหละแต่อีต้นเนาะทุกคนเนาะ โอ้สิให้ลูกกินก่อน แล้วจังป้อนตัวใหญ่น้ำล้างเนาะมันบ่ญาติกันติ
อ้าย
<laughs> มันหิวครับมันหิวเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อืมเอาเด็กหน่อยกินก่อน ให้เด็กหน่อยกินก่อนตัวใหญ่นะให้กินน้ำล้างครับ กินจนท้องเป่งพอได้นะ เมื่อวานเนี่ยยางเห็นยางโดกเด็กโดกเด็กท้องเป่งเลยเนาะ เบิ่งนี่ครับเห็นบ่ นางสันหางถาดิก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 เลย